นะครับ วันนี้จะมารีวิวสระ 24 ฟุตนะครับ ในรีสอร์ทนะครับกึ่งรีสอร์ทนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสระ 24 ฟุตนะครับ ตัวนี้เป็นสระ 24 ฟุต ระบบโอโซนนะครับ ลูกค้าจะทำบ่อไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่าง จะมาทำการติดตั้งตัวสระนะครับ การติดตั้งนะครับจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังการติดตั้งสระเสร็จเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ให้พอให้ถึงข้อเท้านะครับ แล้วเราก็จะได้เตะกันนะครับ นะครับเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ พอให้น้ำท่วม ตาตุ่มครับเราก็จะไล่เดินเตะแบบนี้นะครับ เพื่อ ให้ตัวผ้าใบนะครับ ไม่ย่นตาม ตัวสระนะครับ จะได้ให้ผ้าใบตึงขึ้นนะครับ ตัวนี้ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ เพื่อพื้นสระของเราจะได้เรียบนะครับ นะครับ พอเตะ แล้วก็เลยไล่เดินดูนะครับ รู้สึกว่าผ้าใบเริ่มตึงเริ่มเรียบแล้วโอเคนะครับ ก็ขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็ที่เหลือก็รอแค่น้ำเต็มนะครับผม ตัวนี้เป็นสระ24 ฟุตนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรีสอร์ทนะครับ กำลังก่อสร้าง แล้วก็เป็นตัวสระ ตัวนี้ทางลูกค้าเติมเป็นน้ำประปาบ้านนะครับ จะต้องใช้เวลาหน่อย